ยิงปืนนัดเดียว ทำทีเดียวเสร็จหมดทุกอย่าง คลิปนี้ถือว่าเป็นวีรกรรมสุดแสบใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับพลายคำน้อย ดูเอาละกันครับว่าเขาทำอะไรบ้าง แหมช้างหล่อทำอะไรก็ดูดี ใช้เวลาได้คุ้มค่ามากๆ กิน ขี้เยี่ยว พร้อมกันเลยทีเดียว ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ ระบุให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ก็สามารถทำได้นะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ